โอ้โห บักใหญ่ครับผมน้องนี่เห็นไหมครับนี่ แม่สุดยอดเลยโอ้แมนแล้วครับผมพี่น้องเห็นบ่ดิ มึงยังรอแหล่หนูถือคนแจ้งนะเห็นบ่ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ FC คอยไหมลพบุรีครับผมแล้วก็พานน้อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้พามาหาใส่เบ็ดใส่กับครับผม สิเป็นไหนบุ
ไม่รู้ครับหมายใหม่
<laughs> อันนี้ก็ส่งไปออเดอร์
หมายใหม่ใกล้บ้าน
มีออเดอร์นะครับหาเลาะลพบุรีกันครับอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าเข้ามากัน
ไปนะว่า
ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนยามเลยครับผม
ครับ
นี่ครับหมายเขาเป็นที่นี่ ไปนู่นนะ ไปนู่นแล้วก็เดินไปนู่นมีคันนาคันหนึ่งมาแล้วก็เดินกลับมาคันนี้ เดี๋ยวพี่ก็เดินกลับคันนี้ ไม่รู้จะเป็นไงครับผมหมายแบบนี้เพราะบ่ได้มาโดนแล้วครับ เห็นไหมบ่ได้มาโดนแล้วเด้อหมาย ผมสิเบิ่งก่อนว่ามันมีห้อยบ่ เดี๋ยวหาเบิ่งหมายก็ได้พี่น้องนะเอาบ่วงมาด้วย <coughs> เป็นไง เป็นไงเจอไหม นี่ครับ ของแท้มันอยู่นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้นี่ขุยมันอยู่พี่ครับนี่เปรี้ยวนะ นี่ขุยอยู่นี่ครับผมนี่ อยู่แท้ครับผมนี่มาใส่ตรงนี้หน่อยบ่วง นี่เสียบตรงนู้น นี่ทางมันลงมานี่เห็นไหมนี่ พี่ดักไว้นี่ไหมตัวไม่เสียบตรงนู้น เลย มีรูเดียวมีทางเดียวนี่ พี่ดูแล้วมีทางเดียว หรือไปนี่อีกวะ มาเสียบนี่ก็ได้ มันจะเห็นที่มันโดน
ดักหน้าก็ได้สิ
ใส่ตรงนู้น ไม่ได้โอ้โหจะดักหน้ากันเลยเขียน <laughs> คนนึงใส่ไปจะมาดักหน้าพี่น้องเลย โอ้โห
คนอื่นปืนยิงแล้วปืนลั่นแล้ว
คนไปดักนั่น เพื่อขนาดต้องมีตัวอยู่ พี่น้องเบิ่งคักๆเลยครับนี่ เปรี้ยวนี่อยู่แท้ครับนี่พี่น้อง เห็นมั้ย นี่ ทำไมการันตีว่าอยู่ แน่นอนหนูใหญ่แน่นอนครับแบบนี้ ผมให้มันเลนขึ้นเลนลงอยู่ครับ เห็นไหมครับ แจ๋วสุดยอด ถ่ายรูปคู่ไว้ก่อน นี่พลังสีฟ้า จะตกเข้าไปในหู้ล่ะ จบได้แบบนี้ นี่ แจ๋วพี่น้องเงาขี้เล็กเลย แจ๋ว จัดไป ให้พ่อหน่อยใส่ในวงดักอีกอันหนึ่ง โอ้โหพี่น้องเจอแล้วครับผมนี่ อลังการงานสร้าง นี่ โอ้โห แน่หน้าจังหน่อย แจ๋วพี่น้อง เจอแล้วนี่ ภูเขา ภูเขาครับพี่น้อง <laughs> แจ๋วแบบนี้ โอ้โห บ่ธรรมดาครับผม นี่ครับผม ภูเขาลูกนี้เราจะใส่ไว้สองหลังครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับผมนี่ ฝั่งซ้ายใส่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับผม ฉีดด้วยพลังสีฟ้า น้ำหอมค้างปี ปรับ ปรับสองทีพอครับผมนี่ แค่นี้ก็รู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเดี๋ยวคุยกัน <laughs> เอา นี่เหมือนจะเป็นรูแปลงมันออกมานะ แต่เราจะไม่ฟางครับผม เห็นไหม นี่ เราจะไม่ใส่ เราจะใส่ไว้ข้างนอก เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร หนูทางเลือกครับผม พูดแล้ว
ดักซ้ายดักขวา
ฉีดสักสองที
ปูด ปูด
ปรับ ปรับพอ หนึ่ง สอง
ล้มด้วย
เอาไว้ เหยียบเตียนครับ นี่ครับ เราจะใส่ไว้ซ้ายขวาแบบนี้ เผื่อมันวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้เนาะ ได้กลิ่นเนาะ ยื่นลงไป ยื่นลงไป ไม่ยื่นลงไปให้มัน เออ นั่นแหละ โอเค จัดไปครับผม ผมพี่น้อง เดี๋ยวเวลาเราใส่กับแล้วนะ แต่ว่าไม่มีเวลามาเสียบบ่วงมืดๆครับผม ใส่เบิ่ง ใส่ไปสี่ห้าตัวแล้วครับผม ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายเพราะว่ามัวใส่อยู่เนาะ ให้พรานน้อยมาเปิดออก ทีนี้มันติดแล้วครับนี่ อยู่ใส่ มัวอยู่ทางนี้ แล้วสิก่อไฟแล้วก็ปิ้งหมูกินจักหน่อยครับผม เอามาทีแรกว่าสิจับไปใส่เบ็ด เบ็ดคือบ่ต้องใส่ครับ นี่ครับผม เอาเลยครับ นี่ครับผมพี่น้อง <laughs> ตัวดองๆเลยบ่มึง มานี่ นี่ครับ นี่อันเดียวก็พอ นี่ครับผม ติดบ่วงผมแล้ว ฮะ พี่ว่าเสียงหนูติดบ่วงพี่วะ ใช่ไหม เสียงหนูติดเลย ครับผมพี่น้อง วันนี้เราพักเมื่อยจักหน่อยนะครับนะ หลังจากใส่กับ ใส่บ่วง ยามบ่วงมาได้หนูห้าหกตัวเนาะ
ใช่ครับ
ห้าหกตัวแล้ว สวยๆครับผม นี่ ทำไมมาเจอที่เด็ดตอนค่ำพอดีนะ ไปใส่พรานน้อย ใส่เบิ่ง นี่ก็สิย่างนี่ ลักไก่หมูแดดเดียวพรานเสือใบมาครับ <laughs> <laughs> เสือใบบ่อยู่ อ้ายไหมก็เก็บมาเลยครับผม จักหน่อยกันนะ ซั่นดอก นี่ โอ้ นี่ครับ ขอบคุณเสือใบครับ เพิ่น พรานใบเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับ ฝีมือเฮ็ดกับข้าวพรานใบครับผม สุดยอดนี่ เห็นบ่นี่ ย่าง เห็นเดี๋ยวจะสิไปแล้ว มื้อแลงนี่สิย่านไปเอาไอ้ส้มหมูอยู่ ส้มต่อนเพิ่น แต่ว่าเอาแดดเดียวก่อนนี่มื้อ <laughs> เอา โอเคครับ เดี๋ยวกินนำกันพักเหนื่อยเนาะนี่ กะวิธีให้มาหาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะ สองคนกับพรานน้อยคือเก่าครับนี่
ครับ จับย่าง
ดูดิ เนี่ยจับย่างแค่นี้ก็ได้
ลมควันครับ
ลมควัน ลมควันนี่ เฮ้ย โอ้ หล่น อยากกินก็บ่บอก เอา มันหมานตัวใหญ่นะ
ให้
ตะกี้ก็หมานหนูมาแล้วห้าหกตัว ครับผม นี่วิถีชีวิตบ้านนาเฮา หาอยู่หากิน นำไฮ่นำนาไปเนี่ย ฟังเสียงเขียดเสียงกบฮ้องไป เฮ้ย เดี๋ยวมันไปชน ชน ชน เดี๋ยวมันอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็มาชน พี่มีบ่วง เอ้ย บ่วงนั้นหลุด
บ่วงนั้นมันหลุดสั้นพี่
เอา เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเอานี่ก่อน <laughs> ไอ้หลังนี่โดนรอบสองครับผม เอา เอา
มาหาเจ้าผู้เลย มาหาเจ้าผู้ปะเนี่ย
ครับผมน้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับผม โอ้โห
สวัสดีครับ
ไปแล้ว เฮาจะไปยามกับกันครับผม ว่าจะเป็นไหน อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ขุยมันเลย นี่ไง นี่ไง หลังแรกของเฮาเลยครับผม เบิ่งกันเป็นยังไง สิมีบ่นี่ มันเหลือเขาหรือเปล่าหนูนี่ครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม ต้องหลังหรือหลังเดียว หลังนี้หลังหนึ่ง หลังนู้นหลังหนึ่งไม่ใช่เหรอ
น่าจะถูกน้ำ
ฮะ น้ำเข้าเหรอ น้ำเข้าหรือหนูเข้า
มาดูดิ
ทำไม
เหยื่อ
เข้าน้ำเข้าเหรอ
นี่
โอ้ ผมพอหากินเลยเนาะพี่น้อย บ่ได้กินลัก โอ้ เราใส่หลังเดียวไป พู้น เดี๋ยวไปดูต้นขี้เหล็กนะครับ ของแท้ โอ้โห น้ำหยดติ๋งๆ กับเฮา โอ้ นี่ครับ มื้อนี้เฮารถนี่มา เล่นกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ งามครับผม ท้องฟ้าอร่ามแท้ โอ้ มึงมาที่เด็ดเมื่อวานนี่ครับผม มันมีไหมกับ เฉยๆ อยู่ครับนี่ครับ มีตัวหรือเปล่าวะ ไม่เห็นมันเอาอะไรเลย แต่ว่ามันเหมือนมันเข้ามันออก เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ออก ไม่ลั่นเนี่ย
เหรอ
นี่
แล้วมันไปเล่นบ่วงอยู่นะ
เออ มันดึงกลับไปพี่น้อง ดูอะ ดูว่ามันดึงกลับผมไปครับ มันทำไมดึงไปอย่างนั้นวะน่ะ ฮะ
แล้วดึงก็ไม่ลั่น
โอ้ย อะไรวะ พลาดแล้วเรางานนี้ ดูบ่วงก็ไม่ทำงานเลย
โอ้ มันชนบ่วงไปเลยพี่
นี่มันเป็นอะไรวะ มันกัดกลับดึงเนี่ย
มันกัดนี่
มันกัดเหล็กดึง โห มันฉลาดแต่วะ
มันก็
อุตส่าห์ว่าทำไว้หมิ่นๆแล้ว
มันก็คงบอกว่า โอ้ ไม่ ถ้าไม่ฉลาดมันไม่อยู่ถึงป่านนี้แล้ว
โอ้โห แน่นอนของมัน
แสดงว่า
ครับผม เฮา <laughs> จะแล้วแบ่งกันยามนะครับเนาะ เพราะว่าผมพาหน่อยอยู่หุ่นครับ ยามกันคนละคณะว่าเป็นไง ซอยไม้ใส่กลับไปสองหลังครับ ทางนี้สิเป็นจั่งใดได้ไปเบิ่งนำกันครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่หุ่น บ่เห็นฮอยครับ ผมใส่ไว้ซื่อๆ คือว่ามันอาจสิแล่นมานะครับเนาะ โอ้ หงายเก๋งครับพี่น้อง ปุ้น เห็นบ่ครับนี่ เรียบร้อยครับผม นี่ พลังสีฟ้า จัดไปครับผมนี่ มาด ว่าเราจะหล่อแหล่ตัว หล่อแหล่ได้หรือ พลังสีฟ้าเขาใหม่อะ เรียบร้อย นี่ เต็มเต็มครับ เต็มกาบ เต็มคราบ เต็มคราบ เอาไปเบิ่งหลังที่สองเฮาอยู่พุ้น หลังแรกเอาแล้ว หลังสอง เขาเพิ่นงามงามครับผม ฮอยหนูมันหนูน้อยบางๆครับ เห็นบ่ แนมบ่เห็นเลย เหยียบฮอยบ่ลงเลยครับ นี่ก็เลยบ่มั่นใจที่จะใส่ ใส่ไปสองหลังครับ หลังแรกถืกซ้ำ เอาเบิ่งหลังสองครับ หลังสองอยู่ทางนี้ล่ะ เบิ่งเขาเหลืองๆอย่างงามนะครับ นี่ท้องทุ่งนาธรรมชาติครับผม อีสานบ้านเฮา โอ้ย งามครับผม เขาเหลืองหุ้มครับ ไปเบิ่ง นี่ครับ วิวธรรมชาติ ทั้งหมดก็เป็นป่ากล้วย ขอบสวนเพิ่น แบบว่าขนคันนาเพิ่นปลูกกล้วย โอ้ สุดยอดครับนี่ครับ นี่ครับ กับเฮาอยู่นี่ นี่ไม้อยู่นี่ มึงมีตัวบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ซื่อๆครับหลังนี่ บ่มีตัวเห็นบ่ ว่าละ บ่มีตัวครับผมพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วบ่มีหนู มีหนูตัวเดียวก็เสร็จแล้ว ไปครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหมายใหม่กัน ไปพรานน้อยยามแล้วกัน พรานน้อยกลับมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> คนละคันแทนา ได้อีกตัว มันก็แม่นเนี่ย ดักหลังเดียวได้ตัวเดียวนี่เหรอ
ดักสอง
ดักสองได้หนึ่ง นี่ก็ดักสองได้หนึ่งคือกันครับ ตัวหน่อย <laughs> นะ ถอดเหยื่อแล้วเหรอ
ถอดแล้ว ถอด
โอ้ ใส่สองได้หนึ่งคือกันนะ แต่โตบ่เท่ากันทุกคน <laughs> แปลว่า โอ้ ผูกเลย เอาครับพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งที่เด็ดของเฮานี่ เฮ้ย มันขุดเพิ่มนี่หว่าเนี่ย มันขุดเพิ่มแล้วครับเนี่ย เฮ้ย งานใหญ่ของมันเลย เงียบกริบ นี่ เงียบกริบ โอ้โห มันขุดเพิ่มครับผมพี่น้องครับ นี่ นี่ นุ่มๆเลย นู่น แล้วอุดรูไว้อีก เนี่ย มันจะเลี้ยงลูกครับผมนี่พี่น้อง มึงขุยมัน เออ เฮ้อ เอา ไม่ว่ากัน เราให้โอกาสเขาแล้วเด้ เราไม่ได้ดักรูเขา โอ้ มันแบบว่า ไปครับผม มาเบิ่งหลังนี่ครับผม ทางน้ำในตำนานเฮาเนี่ยครับผม มันสิมีหยังบ่ นี่ฮอยไหมลงไว้ ยังมาใส่ไว้นะครับเนาะ เฮ้ย พี่น้อง เอาแล้วครับผม นี่ โอ้โห บักใหญ่ครับผมน้อง นี่เห็นบ่ครับนี่ แม่ สุดยอดเลย หนูฮอยมันดิ้นมันแล่นมากครับผม นี่ เมื่อวานเห็นฮอยจางๆล่างๆ ไหมใส่ไว้ เห็นบ่ เห็นฮอยมัน นี่ ฮอยแบบนี้ครับ ไหมก็เลยใส่ไว้ ไม่คิดว่ามันจะมาอีกรอบนะครับผม นี่ครับ อ่ะ เก็บหนูพี่น้อง นี่ สุดยอด มาแล้ว แมวเขาหามาตั้งโดน กว่าจะเจอเหยื่อเราอยู่นี่ครับ เห็นไหม ก้อนละ 5 บาท ที่ใต้นี่ใครสนใจทักแชทเพจอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ดักหนูครับผม กับดักหนูน้ำหอม พร้อมเหยื่อครับผม นี่ครับ ชุดกับเหล็ก นี่ครับ โมดิฟายครับผม สุดยอด หายห่วงครับผม แจ๋ว เอาไหม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่เละ เอาอีกแล้ว เจ้าของลอย <laughs> เฮ้ย เอาตัวที่สองมาแล้วครับผม แปลงนี้เนาะ ความหวังของเราอยู่แปลงนี้ก็อีกแปลงนู้นครับ เดี๋ยวไปดูกัน เป็นไง เรียบร้อย ตัวที่สอง จัดไปพี่น้องคุณ พรานน้อยก็ได้หนูเขียวแล้ว <laughs> โอ้ หนักครับ เป็นหอบเลย ไม่ได้หิ้วนะ หอบ หนูเขียวหอบหิ้วไปครับผม ไป ต่อกันครับ น้อยสเวก่อนเต้นแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงว่าต้องมีหยังเด็ดๆล่ะ ฟังก่อนนี่ หนูเขียวเขา
หนูเขียวหนูเขียว
ในห่อหนูเขียว <laughs> ไม่ต้องสืบเด้อ จุ่มใดนี่ เราต้องเอาทุกอย่างครับผมหากิน
เออทุกอย่าง
นี่หลังนี้ ขี้มันขี้ไว้เป็นคืบ โอ้แมนแล้วครับผมพี่น้องเห็นบ่ดิ มึงยังรอแหล่หนูถูกคนแจ้งนะเห็นบ่ ดูรอยมันดิ้นครับผมพี่น้องนี่ สุดยอด มาอีกแล้ว ตัวที่3ผมหมายนี้ครับผม หุ่น เห็นขี้ไหมเนี่ยขี้มันเป็นศอก พูดเหลือกันได้แล้วคุยอีกดิ <laughs> นี่ เดี๋ยวไป นี่ครับ แผนกถือเขากรึบไปโอ้โหหลังแอนเลยว่ะไปพี่น้องไปต่อไปครับไม้นี่ก็เบิดแล้ว เดี๋ยวเข้าไป ไม้สุดท้ายเขาพูดกับหอมที่ใส่บวงมือขึ้นมันดีด หนูรองขาวเป็นพันละวันเลย นี่เขาเกี่ยวแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่รู้มาเล่นวันละวันหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เห็นไหม
กลางถนนนั่นนะ
นั่นแหละไปเดี๋ยวเขาไปดูกัน3 ตัวทางนี้ กลับจากหลังนะ ประมาณ10 หลัง10 หลัง3 ตัวไป หุ่นรถเขาจอดอยู่ เดี๋ยวมันอยู่ในเกาะหญ้า ไปครับพี่น้องวันนี้มาเบิ่งไม้สุดท้ายกันนะครับผม ลองมาแล้ว2-3 หลังบ่ถือครับผม ของพาน้อยมาเบิ่งหลังนี้หลังที่3ครับผม เป็นยังไง
โอ้ย
อะไร เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
นั่งพับเพียบครับผมอืม
พาน้อยห้องอื้อ แม
หมดแม่งเจาะเส้นเลย
งนี่ กจเลยพี่น้องกจนี่ เรียบร้อยจัดมาพลังสีฟ้า มดกำลังจะมาลุม <laughs> บอกแล้วมันจะรอแหล่วะ มันรอแหล่ได้หรือ เต็มกรามเต็มกรามครับเต็มกรามจุปังพอดีเห็นไหม องศาได้เคยเข้าลึก
เออ
เป๊ะ เราทำให้มันเข้าลึกไว้ ไปพี่น้องรุ่นต่อครับผม ไปครับมันยางรอหน้าเพิ่นครับ เอาจน <laughs> นี่ เดินไปครับผม วิถีสายล่า เลาะอย่างเดียว อะไร หลงกลับต้น
บ่วงพิฆาต
หมุงพิฆาต พิฆาตอะไร ทองขาว
ทองขาวดิ
แหมนี่เหรอบวง
เจอตะพดพิฆาตเลยพี่
เจอแต่พดพิฆาตนี่ใช่ไหมมึง เรียบร้อยครับผม ครับผมพี่น้องมาสรุปผลงานกัน เช้านี้ครับผลงาน กับเหล็กกระบวงนะครับผม งานบวงได้3 ตัวครับเช้านี้ เมื่อคืนได้หาตัวบ่ได้สรุปนะครับอยู่บ้านเมื่อคืนได้ไปหาตัวแล้ว นี่ครับได้หาตัวกับเหล็กเข้าได้1 2 3 4 5 6โอ้ กับเหล็กเราได้6 ตัว 6 ตัวนี่เท่ากับ10 ต่อ 1เนี่ย ไอ้5 9 ต่อ
อืม
1เนาะ
อืม
9 ต่อ 1ครับผมดู9 หลังกับหนูหลังหนึ่ง
เกี่ยวกับรอบ
นะครับผมตรงที่เราหวังไว้ก็ไม่ได้ <laughs> บ้านหน่อยวางไว้ต้นขี้เหล็กไม่ได้ครับผมนี่ เอา อะไรก็ฝากผลงานในสำนีครับผลงานพลังสีฟ้าโอ้มันคือมืด
สีฟ้า
ย้อนแสงมันมืดเลยนะ
เนี่ยมาเหรอ
เอามาเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับ นี่ครับผมโอ้ย้อนแสงหน่อยนึงนะครับมืดต้องขออภัยครับผม เอา นี่ครับผลงานพลังสีฟ้าเฮา ครับมีผลงานมาอยู่ครับผมเพราะว่ายังไม่เปิดฤดูกาลเต็มที่เก็บบดนี่ เกือบหมดเลยเมื่อวานนี่ แจ๋วโอ้โหมืดตึ๊บไม่เห็นหน้าเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เปิดแสง แจ๋วครับพี่น้องเอา เจอกันใหม่ครับผมมื้อแลง
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ